อรุณสวัสดิ์ครับ ห่างหายไปนานเพราะว่าป่วย เริ่มสุขภาพดีขึ้นก็มาพูดให้ฟัง พอดีวันนี้ฟังเรื่องการถามตอบเรื่องสมาธิ แล้วคนที่ถามกับท่านอาจารย์อะไรกฤษนี่ผมจำไม่ได้ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงใน YouTube อยู่ ถึงสภาวะการที่นั่งสมาธินิ่งลงไปแล้วเห็นนู่นเห็นนี่ ผมฟังจากเสียงที่เขาพูด ธรรมชาติของจิตที่เข้าลึกในระดับเห็นนิมิต นั่นหมายถึงลมหายใจยาวและละเอียด คำว่ายาวและละเอียดนั้น การสนทนานั้น มันจะราบรื่น แต่ที่เห็นน่ะ พูดไปหายใจสั้น ลมหายใจสั้นจะเห็นนิมิตได้อย่างไร ผมประมวลได้เลยว่าเป็นเรื่องหลอกลวงเพราะผลการปฏิบัติสมาธิ มันจะเกิดความลึก เมื่อลมหายใจถ้าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับความคิด ทำอานาปานสติอย่างเดียว ลมหายใจมันจะยาวขึ้น ยาวขึ้น จนเหมือนกับไม่หายใจ ที่เรียกว่าละเอียดลง เขาไปคิดเอาเองว่าลมหายใจละเอียด หมายถึงเห็นภาพเห็นแสง เห็นนิมิต อันนั้นไม่เกี่ยวกับลมหายใจเลยอันนั้นเกี่ยวกับการสังขารปรุงแต่ง ลมหายใจนั้น ถ้าเราไม่ไปควบคุมมันโดยธรรมชาติ มันก็จะค่อยๆแผ่วเบาลง ไม่เด่นชัด แล้วมันจะยาว การทำลมหายใจโดยกำหนดทำให้เรารู้สึกถึงลมหายใจเข้าและออก หลังจากนั้นเราก็เฝ้าดูลมหายใจนั้นก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมันสั้น เดี๋ยวมันยาว ความหมายของว่าสั้นและยาวนั้นคือลมหายใจที่หายใจเข้าไปมันลึกลงไปถึงไหน ถ้าสั้นมันก็แค่หน้าอก ลึกก็ถึงสะดือ ลึกลงไปอีก ลมหายใจเนี่ย สมัยก่อนนะครับ การฝึกอานาปานสติ ท่านพุทธทาสท่านใช้หลักการนับ หนึ่งลมหายใจนับได้15ครั้ง เข้าไปนับได้15ครั้ง ออกนับได้15ครั้ง เรียกว่าลมหายใจยาว ดังนั้นที่เราทำลมหายใจกันตามที่เราคิดเองเออเองเนี่ยยังไม่เข้าถึงครับ เพราะลมหายใจนี้ท่านทำลมหายใจเป็นนะครับ คำว่าสมาธิ ผลของสมาธิมันตัดความคิดได้ ถ้าสติตั้งมั่นและสมาธิจดจ่ออยู่ในลมหายใจ ที่เรียกว่าอานาปานสติที่คนเรียกกันนี้ ถ้าทำได้นะครับ ลมหายใจจะยาวและลึกลงลึกลงไปเรื่อยๆ ความคิดจะไม่เกิดครับ ฉะนั้นเมื่อความคิดไม่เกิดนิมิตใดจะปรากฏ ปัญหาคือทำไม่ถูกวิธีในการทำสมาธิอานาปานสติ เราอ่านว่าลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ รู้อะไรครับ รู้ว่าสั้น และรู้ว่ายาว รู้ว่าหายใจครั้งแรก มันอึดอัด หายใจต่อไปมันผ่อนคลาย คือหมายถึงคำว่ารู้ ลมหายใจสั้น รู้ ลมหายใจออก รู้เนี่ย หายใจยาวรู้ ลมหายใจออกยาวรู้ ในความรู้นั้นไม่ใช่เป็นภาษาตัวหนังสือนะครับ ท่านสังเกตลมหายใจท่านดู จะมีอุณหภูมิและมีความกระชั้น ที่เรียกว่ามีความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลง เราเรียกสภาวะนั้นว่าภาวะ ภาวะหมายถึงสภาวะที่ปรากฏขึ้นกับลมหายใจ ธรรมดาครับเหมือนกับอัดแก๊ส เราเคยเล่นสูบลูกโป่งไหมครับ ถ้าคุณเคยเล่นคุณจะเข้าใจ พอก็ อัดเข้าไป ลมก็จะออกทางปลาย เหมือนเรากำหนดลมหายใจตามลงไป มันก็จะลึกลงไป ที่เรารู้สึกข้างในตัวเราก็คือกระแสลมที่ไหลเข้าไป แล้วมันก็จะเผชิญการต้าน จาก ลมในตัวเอง มันจะอึดอัด มันจะ อึดอัด เหมือนจะไม่หายใจ เหมือนจะร้อนจะเย็น มีภาวะต่างๆ อันนั้นเป็นกระแสธาตุธาตุ การสอนสมาธิโดยที่ไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ย แล้วก็คิดเองเออเอง ปัดสนึกกันเอาเอง จะไม่พบความจริง เพราะว่าปฏิบัติสมาธิก็ไม่สามารถดับกิเลสได้ อย่าว่าแต่ดับกิเลสเลยครับ แค่หยุดยั้งความคิดก็ยังไม่ได้เลย ถ้าเราฝึกสมาธิแล้วสำเร็จ หมายถึงว่าทำถูกต้องได้ผลของสมาธิ จะเกิดความเงียบขึ้น แล้วมันสงบ มันสงบจากอะไรครับ มันสงบจากความคิดครับ มันรับรู้ตรงหน้าอยู่อย่างเดียว จึงเป็นที่เรียกว่า เป็น สมาธิที่ก่อให้เกิดสติ วิปัสสนา สติในวิปัสสนานั้นจะต้องถึงขั้นจิตนั้นเงียบสงบจากความคิดใดๆที่รบกวน แล้วมองเห็นสิ่งตรงหน้าอย่างชัดเจน จึงจะลำดับแยกแยะทำได้ถูกใต้ ถูกตรง ไม่งั้นแล้วความจำมันจะพุ่งขึ้นมา บดบังการเห็นในขณะปัจจุบันขณะ การศึกษาปฏิบัติสมาธิในศาสนาพุทธ มิได้ ชี้ไปที่เรื่องนิมิตใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าทุกวันนี้คุยกันเรื่องแต่เรื่องนิมิต เป็นอสุภกรรมฐานบ้างละ นั่งสมาธิไปแล้วเห็นเป็นกระดูก แล้วสลายกลายเป็นฝุ่นละอองก่อตัวขึ้นมา เป็นลำหน่วยความจำที่คุณได้ยินได้ฟังมา ถ้าคุณเห็นจริงนะครับในสภาพนั้นนะครับ บอกได้เลยครับ ข้าวก็ไม่อยากทาน อารมณ์อะไรก็ไม่อยากเกิด เพราะว่าคุณไปดูงานศพนะครับถ้าคุณอ่อนไหว คุณไปดูเขาเผาศพ คุณจะรู้สึกว่าเบื่อหน่ายมากในชีวิต ปัญหาคือคุณเคยเกิดภาวะอารมณ์นั้นไหม ถ้าคุณไม่เคยคุณจะไม่เข้าใจนะครับการเห็นอสุภะ การเห็นซากศพ มันไม่มีการเกิดนะครับ มันรู้สึกมันอยากจะตาย ความรู้สึกมันเหมือนสลายตัว เมื่อขนาดสลายตัวแล้วมันจะมีอารมณ์อื่นขึ้นมาได้อย่างไร แล้วมันจะคลองอยู่ในความคิดเรานานมาก จิตที่ละเอียดจะจดจำลึกซึ้ง ยาวนานในอารมณ์ จิตที่ตื้นเขินหยาบจิตหยาบตื้นเขิน คุยก็หยาบพูดกับฉันลมหายใจก็หยาบ แล้วจะเชื่อได้ไหมครับว่ามีสมาธิขั้นสูง สมาธิขั้นสูงนะครับที่เขาพูดกันในหนังสือ แล้วก็พูดกันในหมู่นักปฏิบัติที่ทุกคนพยายาม make sense ตัวเองว่า ฉันปฏิบัติถึงขั้นนั้นขั้นนี้นะครับ เคยรู้ไหมครับว่ามันหลอนจากจิต มายาจิตมันหลอนเอา สัญญาความจำมันหลอกหลอนเอา เพราะว่าการจะปฏิบัติในขั้นระดับลึกถึงการเห็นนิมิตนั้น ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรครับ อย่างบารมีสูงๆที่สะสมมาเนี่ยนะครับก็เป็นคำพูดลอยๆพิสูจน์ไม่ได้ แท้จริงแล้วเราสังเกตง่าย ไปถามคนที่ปฏิบัติถึงเขาจะบอกเหมือนกันอุปนิสัยปกติของเขาตั้งแต่แรกเกิดมานะครับ เป็นคนไม่ค่อยฟุ้งซ่าน มองอะไรก็มองเรื่องเดียว ไม่คิดหลากหลาย ไม่ค่อยรับรู้อะไรมากจิตเขาก็จะมีข้อมูลน้อย พอนั่งสมาธิ จิตเขาก็จะลงตัวได้ง่าย พระอาจารย์ต่างๆ ที่ท่าน ปฏิบัติตั้งแต่สามเณร ไม่ข้องเกี่ยวกับโลกิยะใดๆทางสายอีสานนะครับ เราจะเห็นเลยครับสัญญาท่านน้อย คำพูดคำจาท่านมาต่อเติมอายามเมื่อตอนเป็นหนุ่ม ฉะนั้นตอนที่ท่านปฏิบัติ มันจึงไม่มีสิ่งรบกวนเยอะครับ อย่างเก่งก็แค่ว่าความเชื่อปรัมปราในสายอีสาน ก็คือเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณ พระกรรมฐานสมัยโบราณนะครับ นั่งแล้วนะครับที่เห็นก็คือเห็นผีครับ พอเห็นผีจากความจำนะครับผีจิตมันหลอกหลอนเอาแต่ยุคสมัยนี้นะครับ ปัญญามันมากสัญญามันเยอะความจำมันก็มาก นั่งสมาธิก็โดนจิต มายาของจิตสร้างภาพหลอน พอฟังอะไรเข้าใจนั่งปั๊บก็เป็นปุ๊บเลยครับ มันไม่ใช่ของจริงนะท่าน มันเป็นภาพลวงตา มันจริงของคนอื่นแต่มันเท็จในตัวเรา จึงไม่ได้รับผลของการ เบื่อหน่ายในอารมณ์ต่างๆการทำสมาธิ มันเป็นการล้างกรรม ล้างกรรมหมายถึงล้างพฤติกรรมนิสัยใดๆของเราที่เคยชิน ถ้าสมาธิอย่างเดียวนะครับมันจะหน่วงจิต ทำให้อารมณ์ต่างๆที่เคยเกิดมันเกิดช้าลง สมาธิมันทำได้แค่นั้นนะครับ ไม่สามารถ แต่ที่บอกว่าทำให้เกิดโน่นเกิดนี่อันนั้นเป็นปัญญาปรุงแต่งครับ เมื่อคุณปรุงแต่งจินตนาการเหมือนคุณเขียนหนังสือ บ่งบอกข้อความคุณต้องใช้ความคิดไหมครับ คุณใช้ความคิด คุณเขียนได้ถ้าความคิดคุณละเอียดความรู้คุณเยอะคุณประดิษฐ์ประดอยภาษาได้ชัดเจน แต่ถ้าคุณมีความรู้น้อยแต่มีความอยากในการจะเขียน เขียนออกมาแล้วก็ไม่สละสลวยใช่ไหมครับ นั่นคือหน่วยความจำนะครับที่เรียกว่าสังขารจิต สังขารปรุงแต่งนะครับ มันไม่ใช่ของจริง มันเป็นของสมมุติ ต้องเข้าใจนะครับ ปฏิบัติสมาธิคือการจดจ่อ ถ้าอยู่กับลมหายใจก็ต้องรู้เรื่องลมหายใจ ลมหายใจเข้าไปไม่มีความคิด ถ้าอยู่กับลมหายใจก็จะเห็นลมหายใจ ที่ไหลเข้าไปในตัวเรา ปฏิกิริยาของแต่ละท่านแตกต่างกันมีแรงต้านจากลมภายในแตกต่างกัน นั่นคือลมหายใจ แต่ถ้าเห็นแล้วมีความคิดฟุ้งนั่งไม่สงบไม่อันนั้นไม่ใช่ลมหายใจนะครับอันนั้นยังไม่ทำสมาธิด้วยซ้ำ อันนั้นแค่โครงสร้างรูปแบบ พอนั่งขัดสมาธิแล้วลำดับตั้งจิตปั๊บ สัญญาความจำความหนาแน่น ของความเคยชินมันรบกวนเอาทำให้มันไม่สงบ ต้นเหตุมันมาจากแต่ละวันสะสมเรื่องราวมากมาย ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง มันก็ตกค้าง ตะกอนอยู่ในความทรงจำในสมอง พอนั่งสงบ พอร่างกายสงบ จิต ที่มันชอบเคลื่อนไหว มันไม่มีอะไรหา มันก็จะไปค้นความจำออกมา นั่นคือเหตุผลที่นั่งสมาธิแล้วความคิดมันฟุ้งซ่าน วิธีแก้ครับ ให้เคลื่อนไหวก่อนจนความคิดมันหยุดหรือไม่ก็ วิธีที่เด็ดขาดที่สุดก็คือ สำรวมตาสำรวมหูรับรู้เรื่องราวให้น้อยลงในเวลาปกติ ตั้งแต่ตื่นมาจนกระทั่งนอนหลับให้รับรู้เรื่องน้อย ความจำก็น้อย ถ้ารับรู้เรื่องราวเพราะเหตุปัจจัยก็ต้องทำให้จบจะได้ไม่ตกค้างไว้ ที่เขาบอกว่าการงานคั่งค้างไม่เป็นมงคลนั้น มันชี้มาที่หน่วยความจำนี้แหละครับ เพราะคุณปฏิบัติกรรมฐานคุณจะเห็นคลื่นจิตความจำความสะสมที่คุณกระทำมาในชีวิตปัจจุบัน นะครับ กับหน่วยความจำในอดีตที่คุณสะสมมา ความไม่รู้ และความรู้ แล้วไม่เข้าใจ มันจะผุดขึ้นยามเมื่อร่างกายคุณสงบ ไม่ทำงานการสิ่งใดภายนอก เป็นธรรมดามากเลยครับ ไม่ใช่วิธีการที่เขาบอกครับ ผมเคยโดนขับไล่จากสำนักกรรมฐาน สายผ้าป่ามาแล้วเพราะเหตุผมว่า เขาปฏิบัติสมาธิไม่ลงกันเพราะความคิดฟุ้งซ่าน ผมบอกให้เขาเดินจงกรมก่อน แล้วทำความเข้าใจเคลียร์จิตให้ได้ก่อน แล้วพอนั่งลงไป หายใจลมหายใจออกก่อนแล้วหายใจลมหายใจเข้า จิตเขาลง ผมโดนขับออกจากสำนักทันทีเพราะ ไปสอนในสิ่งที่อาจารย์ ไม่ได้สอน คนไปหาวิธีการนั่งสงบ แต่ท่านอาจารย์ไม่สอนไปสอนปัญญา ผมเห็นเขาไม่เข้าใจในนั่งสมาธิก็เลยไปบอกวิธี เพราะการทำสมาธิ ตัวที่ขวางกั้นการสงบก็คือความเคยชิน หรือที่เรียกว่าเราสะสมไว้ในแต่ละวัน คลื่นความจำทั้งหมดมาจากการสะสมนะครับ ถ้าเราไม่สะสม เราก็จำน้อย ความจำที่ค้างค้าง ในเรื่อง ที่ชอบและไม่ชอบและเรื่องที่ไม่ชอบ เรื่องของเราและเรื่องของคนอื่น ก็มากมาย ถ้าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะ popular เป็นโพธิสัตว์ยุ่งกับเรื่องคนอื่นไปหมดจดจำทุกอย่าง รับรู้เรื่องราววิพากษ์วิจารณ์เยอะ เจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าผิดเจ้าถูกเยอะ ท้าปานนั้นได้เลยครับ รายไหนรายนั้นนั่งสมาธิเมื่อไหร่ นั่งสมาธิไม่ลง มันเป็นธรรมดาธรรมชาตินะครับไม่ได้วิเศษอะไร เป็นธรรมดามากศาสนาพุทธของเราชี้ไปที่ความเป็นธรรมดา ถึงผมรู้ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้เรื่องวิเศษวิโสอะไร อันนี้เรื่องวิเศษนั่งเห็นนู่นเห็นนี่ ไปเห็นนรกสวรรค์ไปนู่นไปนี่ ผมบอกเลยครับเป็นอุปาทานจิต อุปาทานนั้นหมายถึงความนึกคิดนะครับหน่วยของความทรงจำที่จินตนาการจากความจำ ความจำเราไม่มหัศจรรย์นะท่าน บางทีเราเห็นแล้วมันจำติดตา ผมอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ จะเชื่อไหมหรือไม่เชื่อแล้วแต่ท่านพิจารณา ตอนสมัยผมปฏิบัติธรรม มีคนเข้ามาถามท่านอาจารย์ผมนั่งอยู่ด้วย ท่านอาจารย์ครับ ทำไมรูปสมเด็จโต คนไทยเหยียบแล้วเท้าบวม ฝรั่งเหยียบ ฉีกกระชากไม่เห็นเป็นไรเลยครับ ท่านอาจารย์ตอบว่า มันมีมูลเหตุอยู่เรื่องหนึ่ง คือจิตที่ศรัทธา กับจิตที่ไม่มีศรัทธา อธิบายง่ายๆว่าจิตที่มีความจำกับจิตที่ไม่มีความจำ เขาเหยียบกระดาษเขาไม่ได้เหยียบสมเด็จพุทธจารย์โต แต่คนไทยเราจำได้หมายรู้ว่ารูปนี้เป็นรูปสมเด็จจารย์โตเป็นรูปสักการะ เป็นรูปที่มี บารมี ช่วยให้เราพ้นภัยให้มีความสุข สิ่งนี้ก็เกิดโทษ เพราะจิตมันรู้ผิดรู้ถูก แต่ฝรั่งไม่มีสัญญาความจำ เขาไม่รู้จัก เขาก็ไม่รู้อะไรครับ เมื่อสัญญาไม่มีทุกสิ่งก็ไม่มี นั่นหมายถึงเรื่องนี้ก็ชี้ไปที่อ่านหนังสือและหน่วยความจำมันจำนะท่าน ได้ยินได้ฟังหน่วยความจำมันก็จำนะท่าน เห็นแวบเดียวมันก็จำนะครับ แต่เราไม่สนใจ เราไม่ได้คิดมันแต่มันก็จำ จึงเรียกว่าสัญญาละขันโท จะศึกษาเรื่องปฏิบัติในแนวของศาสนาพุทธต้องศึกษาให้ครบถึงจะออกได้ ไม่ใช่อ่านหนังสือในแนวตองที่ตัวเองชอบสมาธิก็อ่านแต่หนังสือสมาธิและพอไปนั่งสมาธิก็ไปเจอตำราที่เขาว่าด้วยคนเห็นนิมิต ก็ต้องนั่งนิมิตให้เห็น การเห็นนิมิต ครูบาอาจารย์ที่เขาให้เห็นนิมิตนั้นเขาให้เราออกจากความเคยชินในอดีตเช่นในชีวิตปกติแล้ววุ่นวายสับสนกับทั้งรักทั้งชังในโลก พอไปนั่งตรงนั้นมันไม่มีรักชังไง เป็นอุบายให้เราออกจากความเคยชินเท่านั้นเป็นเบื้องต้นแต่นี้ไปยึดติดกันจนเป็นของวิเศษ มันไม่เห็นธรรมนะท่าน ในนิมิตเป็นความฝัน ตื่นขึ้นมาก็เจอความจริง พอมีอะไรกระทบหน่อย ที่เขายกกันนะครับ คนชอบคอเดียวกันก็ส่งเสริมกันวิ่งเข้าหากันเอาเงินไปดู บวงสรวงบูชา แล้วก็บอกบารมีมากล้นทุกคนก็ว่าต้องอย่างนี้จึงถูกต้อง แต่เคยรู้ไหมครับว่าสุขหรือทุกข์ เคยพิจารณาไหมครับ เงินอยู่กับเราเป็นโทษเงินอยู่กับหลวงพี่หลวงพ่อเป็นสุข ไม่มีโทษ มันแปลกประหลาดไหมครับ พระภิกษุเป็นผู้ละซึ่งกิเลส เราสละกิเลส เอากิเลสไปให้พระภิกษุแล้วพระภิกษุบอกพระภิกษุไม่มีโทษ มัน วิเศษมาจากไหนครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่าง เท่าเทียมกัน จิตนั้นเท่าเทียมกันคือเป็นธาตุรู้ แต่ต่างกันตรงที่ยึดติดมากยึดติดน้อย ถ้าจะพูดเรื่องจิตเรื่องสมาธิ3 วัน 3 คืน 30 ปีก็พูดไม่จบ เพราะจิตหนึ่งดวง ในคนคนหนึ่งจิตดวงเดียวแต่เรื่องราวที่สะสมไว้ เป็นล้านล้านเลย แล้วในโลกนี้คุยกันละเป็น10 ล้านคนคุณว่ามันจะกี่พันล้านข้อความ จะคุยยังไงถึงจะจบได้ การปฏิบัตินะครับ ถามหาตัวเอง ไม่ใช่ถามหานิมิตความจำ ถ้าเราหาตัวเองเราก็จะพบว่าตัวเราเองนั้นไม่มีที่ไม่มีก็คือทั้งหมดที่เรามีที่เราจำได้ เป็นเรื่องของคนอื่นทั้งสิ้น ลองพิจารณาดูนะครับที่เราพูดได้เราจำมาจากคนอื่นหรือไม่ อะไรที่เราเป็นเราได้จากคนอื่นหรือเราทำเอง มีสักอย่างไหมครับตั้งแต่เกิดมาถูกสอนให้กินถูกสอนให้พูด ถูกสอนให้เสพ ถูกสอนให้คิด ตรงไหนเป็นของเราบ้างครับที่เราคิดเองเออเอง เพราะฉันคิดเองเออเองได้ไง แต่ครั้งแรกนะ ท่านแรกเกิดมาท่านคิดเองได้ไหม แต่ท่านบอกว่าท่านเรียนรู้และท่านคิดเองอันนั้นจริงครับ แต่เราพูดถึงว่าแต่แรกเกิดเนี่ย เราไม่มีความรู้ความจำเราถูกสอนมาทั้งนั้น นั่นจึงเป็นมูลเหตุที่ผมบอกว่าเราจำมาทั้งนั้น เราทุกข์มาจากแนวคิดของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา เราสุขก็มาจากเรื่องราวของคนอื่นที่เราเห็นและเราอยากได้ เรามีตัวเองไหม ถ้าเราเห็นตัวเองเราจึงรู้ว่าตัวเองเราก็ไม่มี ที่เขาบอกตัวเราก็ไม่มี ก็เพราะเขาพูดตั้งตอนที่มันไม่มีที่มันยังไม่สัมผัสยังไม่รู้จัก แต่พอมารู้จักแล้วมันมี เราทำยังไงจะกลับคืนไปสู่ความบริสุทธิ์คือความไม่มี ความไม่มีเป็นความบริสุทธิ์นะท่าน ท่านก็จะเถียงผมอีกว่าความบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์และความไม่มีจะบริสุทธิ์ได้อย่างไรไม่มีก็คือไม่มีจะพูดกันอย่างนี้ ไอ้ความไม่มีเนี่ย มันก็คืออาการของความบริสุทธิ์เพราะความบริสุทธิ์มันก็ไม่มีเหมือนกัน ถ้ามันมีสิ่งใดมันไม่บริสุทธิ์ ฉะนั้นไอ้บริสุทธิ์กับคำว่าไม่มีมันจึงเป็นเรื่องเดียวกัน อย่างแท้จริง สาธุ